สวัสดีครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับตอนนี้เปิดคอร์สโหราศาสตร์ไทยนะครับ ทั้งภาคเบื้องต้นและภาคพยากรณ์นะครับแยกกันนะครับแยกคอร์สเรียนกันนะครับชั้นเรียนนะครับทั้ง2รูปแบบเนี่ยทั้งชั้นเรียนและออนไลน์ไปด้วยกันนะครับแต่เป็น2คอร์สนะเบื้องต้นก็9 โมงเช้าถึง 11 โมงเช้านะครับแล้วก็ภาคพยากรณ์นะสำหรับท่านที่มีความรู้โหราศาสตร์แล้วคือทายได้แล้วนะครับเป็นหลักสูตรต่อเนื่องของโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นของคอร์สที่แล้วนะครับรุ่นพี่นะครับก็ขึ้นมาเรียนภาคพยากรณ์นะครับแต่ถ้าเกิดสำหรับท่านที่ผ่านมาเจอแล้วเห็นว่าตัวเองมีพื้นฐาน ที่เรียกว่าพอจะทำนายได้แล้วนะแต่ต้องการเขาเรียกว่าหลักสูตรเคล็ดลับการพยากรณ์เนี่ยก็มาลงเรียนได้ก็ 11 โมงครับถึงบ่ายโมงนะครับก็เริ่มวันพุธที่ 3 สิงหาคม 2565 ทั้งรูปแบบชั้นเรียนและออนไลน์นะครับชั้นเรียนก็มาเรียนที่วัดราชนัดดานะครับสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับออนไลน์ก็เข้าทางกลุ่มไลน์ซึ่งเราจะเรียนผ่านโปรแกรมGoogle Meet นะเป็นส่วนใหญ่นะครับเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นใช้ Google Meet แล้วก็กลุ่ม LINE นะครับบางทีก็เป็นวิดีโอคอลไลน์แล้วแต่ ส่วนใหญ่นะครับว่า สามารถเรียนในแบบไหนสะดวกกว่ากันนะครับก็รูปแบบเรียนนะครับสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ นายกสมาคมท่านอาจารย์พิญโยพงษ์เจริญนะครับแล้วก็ อุปนายกสมาคมนะเป็นผู้อำนวยการสอนของคอร์สนี้นั่นก็คือ ท่านอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีนะครับผู้สอนก็คืออาจารย์ตั๋งจั๋งหนับนี่แหละครับอาจารย์พระสุเสือนาคนะครับแล้วก็ผู้ช่วยนะครับ ก็อาจารย์มิวนะครับอาจารย์มิวนะหลายท่านอาจจะรู้จักในนามของอาจารย์ดานิก้าหรืออาจารย์นกแก้วเนี่ยแฟนคลับเยอะนะคนนี้นะ <laughs> ก็ตามมาเรียนกันได้นะครับก็รูปแบบการเรียนก็เป็นชั้นเรียนแบบนี้นะครับสำหรับผู้ที่มาเรียนในชั้นเรียนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรียนผ่านทางออนไลน์นะครับก็ สามารถเรียนได้ทั้งสองรูปแบบนะครับเลือกเอาได้นะครับก็หรือว่าสะดวกวันไหนวันนี้เข้ามาเรียนอีกวันหนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งไม่สะดวก ก็เรียนอยู่ที่บ้านเป็นออนไลน์ก็สามารถที่จะว่าเลือกได้นะครับติดต่อที่เบอร์โทร 0632415693 นะครับหรือโหลด QR code นี้ไปนะครับสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ไว้ประมาณนี้ครับก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับดวงชะตาเดือนกรกฎาคม 2565 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะครับและคลิปนี้ครับก็มีผู้ใหญ่สนับสนุนใจดีเข้ามานะครับนั่นก็คือขาวละออเภสัชนะครับ ขาวละออเลือกคุณภาพเลือกขาวละออนะครับวันนี้ก็แหมเนี่ยนะครับสถานการณ์ตอนนี้ก็ บรรเทาอาการเจ็บคอใช้ยาแคปซูลสารสกัดฟ้าทลายโจรนะครับจากผลิตภัณฑ์ของขาวละออนั่นเองนะครับผลิตภัณฑ์คุณภาพมาตรฐานระดับโลกนะครับก็ ขอบคุณขาวละออครับผม ช่องทางการจำหน่ายเดี๋ยวจะลืมไปนะครับเนี่ยมีทั้ง ขาวละออช็อปนี่นะครับ Shopee LINE นะครับ add ไลน์เข้าไปได้เลยนะครับ Facebook ขาวละออเภสัชขาวละออ .com นะครับ JD Central Laza Mall เข้าไปเลือกได้นะครับอ่ะทีนี้ครับเข้าสู่เรื่องราวดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ครับในเดือนกรกฎาคมนะ ก็ต้นเดือนมาเนี่ยดาวมฤตยูก่อนเลยย้ายเข้าเรือน การงาน <laughs> ย้ายเข้าเรือนการงานนะหลายคนอาจจะกลัวนะโอ้โหการงานจะตกงานไหมเนี่ยลัคนาราศีสิงห์นะ ไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เพราะ เขาเข้าบ้านดาวพระศุกร์นะหลักการโหราศาสตร์ไทยเนี่ยอย่าไปดูดาวลอยนะอย่าไปดูดาวลอยดาวที่มันจะทำงานจริงๆอ่ะคือดาวเจ้าบ้านดาวเจ้าเรือนหรือดาวเกษตรซึ่งราศีพฤษภเนี่ยดาวเจ้าเรือนเขาคือดาว พระศุกร์ครับ7 กรกฎาคมเนี่ยดาวมฤตยูย้ายเข้ามาใช่ไหมดาวศุกร์เป็นไงครับดาวศุกร์ยังอยู่ที่ราศีพฤษภอยู่นะในต้นเดือนนะ เป็นเกษตราธิบดีมีความมั่นคงแล้วจะตกงานได้ยังไงนะดาวศุกร์ดาวการงานมีความมั่นคงรวมทั้งดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงสังคมเพื่อนฝูงด้วยนะครับฉะนั้นถือว่ามฤตยูเข้าบ้านดาวศุกร์เนี่ยดีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ14 กรกฎาคมครับดาวพระศุกร์จะย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมถุนคือมฤตยูเนี่ยเขาเข้ามาเนี่ยนะ เขาเข้ามาเปลี่ยนแปลงครับเพราะดาวมฤตยูเป็นดาวที่เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงนะทำให้เรียกว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเป็นลักษณะนั้นเปลี่ยนไปรูปแบบไม่เหมือนเดิมแต่ระยะเวลาในการเปลี่ยนแปลงของเขาไม่ใช่ปุบปับฉับพลันนะ ไม่ใช่แบบว่าทุกอย่างมันจะเปลี่ยนในทันทีทันใด มันจะเกิดเหตุการณ์แล้วค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนนะครับ7 ปีที่ผ่านมาอยู่ราศีเมษเห็นไหมล่ะบ้านเมืองเราก็ผ่านไปตั้งหลายเรื่องหลายราวใช่ไหมกว่าจะเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงไป ทีนี้เขาจะเปลี่ยนไปยังไงก็ต้องดูที่ดาวเจ้าเรือนครับนั่นก็คือดาวพระศุกร์ ถูกไหม7 กรกฎาคมมฤตยูเข้ามาออกฤทธิ์ออกเดชนะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องทั้งสังคมเศรษฐกิจการเมืองมากมายเลยนะแป๊บ เนี่ยในอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เข้าบ้านดาวพระศุกร์ทีนี้ดาวพระศุกร์เป็นไงอ่ะ14 กรกฎาคมดาวพระศุกร์นี่ครับ ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนนะ บ้านดาวพุธแล้วดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ก็ถือว่าได้ตำแหน่งดีครับอยู่หลังลัคนาโยกหลังลัคนาหรืออยู่ในภพลาภะนั่นเอง การงานเท่ากับโชคลาภมฤตยูเข้ามาเปลี่ยนแปลงเรื่องงานครับ นะเข้ามาเปลี่ยนแปลงเข้ามาพัฒนาปฏิวัติปฏิรูปนะในเรื่องของงานส่วนตัวเนื้องานตัวดาวที่เป็นดาวการงานของท่านจริงๆก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์เข้าภพลาภะก็หมายถึงการงานนั้น แสดงออกมาในรูปแบบของความสำเร็จ ลาภผล ถือว่าดีนะแล้วก็เข้าบ้านดาวพุธซะด้วย มิถุนาเนี่ยดาวพุธ ย้ายไปอยู่ราศีกรกฎแล้วนะตอนที่ดาวศุกร์ย้ายเพราะดาวพุธเนี่ยเขาย้าย วันที่12นะ แล้ว14เนี่ยดาวศุกร์หนีเหมือนกับไล่เลือนกันมาไล่กันมาเรื่อยๆนะก็เรียกว่าดาวศุกร์มาดาวพุธย้ายออกนะย้ายออกก่อน12กรกฎาคมดาวศุกร์มา14กรกฎาคมแต่ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดี17กรกฎาคมครับดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวของท่านย้ายจากราศีเมถุนนะเข้าสู่ราศีกรกฎมีตำแหน่งเป็นมหาจักร มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบันฟันโฉงเฉงช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ เหนื่อยหน่อยอันนี้ต้องบอกตรงๆนะครับดาวประจำตัวอยู่ภพวินาศนะก็คือพูดง่ายๆว่า ลักษณะการงานทิศทางมีความดีงามมีความสำเร็จแต่จะต้องเป็นงานในลักษณะของการเป็นเบื้องหลัง เป็นลักษณะของงานที่จะต้องเขาเรียกว่าวางแผนให้แยบยล นะครับแล้วก็เหนื่อยหน่อยนะในช่วงนี้เหมือนกับการที่จะก่อร่างสร้างตัวใดๆก็ตามนะครับ เขาเรียกว่าต้องทำแบบมีวางแผนให้รอบคอบทำอย่างแยบยลแล้วก็ทำแบบ เบื้องหลังลับๆนะพูดง่ายคิดอ่านทำอะไรในเรื่องของความสำเร็จ อย่าเพิ่งไปบอกใคร นะชาวลัคนาราศีสิงห์เก็บโครงงานเก็บโปรเจกต์ เก็บความมุ่งหวังตั้งใจเป้าหมายไว้ นะครับ วางแผนให้ดีนะครับการที่ดาวประจำตัวอยู่ภพวินาศเนี่ยมันหมายถึงว่าการถอยไปตั้งหลัก นะการถอยไปตั้งหลักดูหน้าดูหลังจะทำธุรกิจอะไรก็ตามดูหลังบ้านให้ดี ดูแผนหนีดูแผนที่เรียกว่าแผนสำรองแผน3แผน4เอาให้เหมาะนะไม่ใช่ว่าจะแบบว่าดึงให้มันช้าลงนะแต่หมายถึงว่าการที่คิดจะทำอะไร เรื่องใหญ่ๆต่อไปเนี่ยขอให้เขาเรียกว่ามีความรอบคอบ มันไม่ได้เสียหายคำว่าวินาศเพราะว่าดาวเนี่ยเป็นมหาจักร และที่ว่าต้องเหนื่อยหน่อยนะแน่นอนเพราะว่าดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระอาทิตย์ใช่ไหมเขาเล็งกับดาวพระเสาร์ เป็นดาวคู่ธาตุไฟและดาวเสาร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริอริแปลว่าอุปสรรค แปลว่าสิ่งที่มากั้นขวางนะครับอริไม่ใช่ศัตรูนะอริคืออุปสรรคที่เขามากั้นขวางนะครับกั้นขวางฉะนั้น ดาวประจำตัวของท่านเล็งกับดาวอริก็เหนื่อยครับแต่ด้วยความเป็นคู่ธาตุไฟเนี่ยก็ต้องมีเขาเรียกว่าความที่รุนแรงแล้วก็ปะทะกันนะอันนี้ก็มหาจักรอันนี้ก็เกษตรใหญ่พอๆกันนะ อันนี้เขาใหญ่แบบมั่นคงไงเพราะเป็นเกษตรส่วนอาทิตย์เนี่ยเป็นมหาจักรมีพลังเนี่ยมีความร้อนแรงนะ คือความเป็นไฟเนี่ยอาทิตย์เนี่ยถือว่าเป็นไฟที่เป็นเปลวเพลิงเป็นไฟที่มีแสงสว่าง ส่วนพระเสาร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นไฟแบบลักษณะของไฟถ่านไฟสุมขอน นะเล็งกันงั้นดาวอาทิตย์เนี่ยก็จะเพิ่มพลังให้ดาวเสาร์ด้วยแหละงั้นอุปสรรคขัดขวางของท่านก็มีพลังอันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับแต่พลังนั้นนะอุปสรรคเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเพราะเป็นทิศทางที่จะบอกว่าความสำเร็จ อุปสรรคมักจะมารอข้างหน้าก่อนที่จะไปพบความสำเร็จ นะ อย่าไปกลัวนะภพอริเนี่ยเรียกว่าดีเลยทีเดียวเพราะว่าลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีประเภทปัสสาวะราศีนะครับ ปัสสาวะราศีเนี่ยภพอริ นะถ้ามีดาว จันทร์นะดาวอังคารดาว อาทิตย์ดาวจันทร์ดาวอังคารดาว พระศุกร์เนี่ยอยู่ในภพอริจะกลายเป็นดาวที่ได้อุดมเกณฑ์เลยทีเดียวนะไม่ได้ตกเสียนะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเลยนะครับทีนี้ดาวเจ้าเรือนอริก็คือดาวพระเสาร์เนี่ยเขาเป็นเกษตรอยู่แน่นอนครับอุปสรรคปัญหาขัดขวางเนี่ย มันมีตลอดท่านก็เผชิญมาตลอดตั้งแต่ปี63แล้วแหละนะนี่เข้าปี65แล้วนู่นปี66นู่นน่ะ หนึ่งประมาณมีนานะประมาณมีนา66เนี่ย เรียกว่าดาวเสาร์ก็จะย้ายนะครับดังนั้นอุปสรรคปัญหาขัดขวางก็ยังมีต่อไปแต่ไม่ใช่เรื่องที่ท่านจะต้องกลัวเกรงไม่ใช่เรื่องที่ท่านจะต้องแบบท้อใจ เจ้าป่าราศีสิงห์นะจะไปกลัวอะไรกับเรื่องแค่นี้นะครับมีกำลังใจแล้วอุปสรรคนั่นแหละจะเป็นตัวที่ทำให้ความสำเร็จของท่านน่ะดีขึ้นยิ่งใหญ่ขึ้น เพราะทิศทางของตัวท่านเองก็ค่อนข้างโอเคอยู่แล้วนะ เรียกว่าเนี่ยแหละลักษณะนี้ต้องเผชิญกับปัญหาเอาปัญหาที่เกิดขึ้นมาคิดให้รอบคอบวางแผนให้ดีทั้งในเรื่องงานการใช้ชีวิตนะทั้งในเรื่องต่างๆนานาวางแผนทำอะไรก็ตามนะเอามาคิดเอามาให้รอบคอบหรืออะไรต่างๆนานาก็จะเป็นการดีเพราะเดี๋ยวพอเดือนสิงหาเนี่ยดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าทับลัคนานะยิ่งใหญ่เลยทีเนี้ยความสำเร็จมันจะมาแบบยังไม่อยู่นะแต่เรื่องงานเนี่ยอย่างที่บอกไม่ต้องกลัวตกงานนะดาวมฤตยูเข้ามานะมฤตยูทำอะไรไม่ได้ครับนะที่สิ่งที่ทำได้คือดาวพระศุกร์นะดาวพระศุกร์เขาเป็นดาวเจ้าเรือนการงานงั้นดาวศุกร์เดินดีอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมฉะนั้นถือว่าสวยงาม28เนี่ยอันนี้ชัดเจนเลยครับความสำเร็จจะเริ่มมาให้เห็น28กรกฎาคมดาวพระพุธเนี่ยเดินเร็วนะ ต้นเดือนเนี่ย12เนี่ยย้ายจากเมถุนเข้ากรกฎ28ย้ายจากกรกฎเข้าสู่สิงห์เห็นไหมเดือนเดียวเนี่ยย้าย3ราศีเลย นะครับใน1เดือนคือกรกฎาคมเนี่ยย้าย3ราศีดาวพุธดาวพุธคือดาวอะไรดาวการเงิน มาแล้ว <laughs> ดาวพุธคือดาวเจ้าเรือนการเงินนะดาวพุธคือดาวเจ้าเรือนลาภะ ความสำเร็จและการเงินเป็นไงมาถึงตัวนะสิ้นเดือนเนี่ยเงินมาแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะดาวการเงินทับลัคนา สวยงามนะครับดาวการเงินทับลัคนาก็ใช้แปลง่ายๆครับเงินมาถึงตัวนะครับโชคลาภมาถึงตัวดาวพุธครองสองเรือนไง ครองที่ราศีเมถุนครองที่ราศีกันย์การเงินมาถึงตัวโชคลาภก็มาถึงตัว ถ้าใครถามเกี่ยวกับเรื่องของ แหมอยากจะมีแต่อลิหรืออาจารย์มีแต่อุปสรรคเหรอโชคลาภมีมาหรือยังก็รอปลายเดือน <laughs> นะรอปลายเดือนสักนิดนึงเนี่ยดาวมันมาอยู่อย่างเงี้ยนะชีวิตมนุษย์เนี่ยก็เขาเรียกว่า จริงๆแล้วดวงดาวเนี่ยมันสู้ความพยายามไม่ได้หรอกแต่ดวงดาวก็เป็นทิศทางบอกเหตุบอกกาละเทศะไงเข้าใจไหมกาละคือเวลาเทศะคือสถานที่ อยู่ในที่ที่เหมาะในเวลาที่เหมาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นถูกไหมงั้นดวงดาวเป็นตัวบอกเหตุ ก็ช่วงสิ้นเดือนนะหลังวันที่28ไปดาวพุธโคจรเข้าทับลัคนาแล้วไม่ได้มาแบบธรรมดานะครับ มาแบบไหนดาวพุธเนี่ยโคจรอยู่ในราศีสิงห์เนี่ยจะได้ถึง3ตำแหน่งด้วยกันครับ3ตำแหน่งที่ว่านั้นก็คือมหาจักรครับ ยิ่งใหญ่ นะ อะไรยิ่งใหญ่การเงินไงโชคลาภไง แล้วทิศทางมันก็อย่างที่บอกมหาจักรมันต้องเหนื่อยกว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงใช่ไหมมันก็พอจะสอดคล้องกับเรื่องของอุปสรรคปัญหาการคิดอ่านวางแผนถูกไหมเนี่ยแหละมันไม่ได้มาง่ายๆแต่มันได้ นอกจากจะมีตำแหน่งเป็นมหาจักรแล้วยังมีอีก2ตำแหน่งนั่นคืออุจจวิราชและราชาโชคครับ อุจจวิราชราชาโชคฉโลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองเห็นไหมอะไรมาเงินมาโชคลาภมานี่จบสิ้นเดือนแบบสวยๆนะครับ ดาวพระเกตเล็งลัคนาเป็นยังไงช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะ ดาวพระเกตเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับจิตวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะสิ่งที่คาดไม่ถึงนะเล็งลัคนาก็แสดงว่ามีผลต่อดวงชะตาของท่าน นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียกว่ามาเยือนแหละทีนี้มาแบบไหน มาแบบไหนอันเนี้ยมันต้องแล้วแต่ดวงเดิมแต่ละคนนะดวงในวันที่เกิดแต่ละคนเนี่ยว่าเป็นยังไงนะครับ ดาวเกตอยู่ตำแหน่งไหนถ้าอยู่ตำแหน่งดีก็นำเรื่องราวดีๆมาได้ถ้าอยู่ในตำแหน่งที่ ไม่ดีก็จะเป็นเรื่องของความคิดว่า ความเครียดความคิดมากความวิตกกังวลเหมือนกันนะครับ โดยภาพรวมเนี่ยวิธีแก้ก็ต้องอย่างที่บอกแหละครับก็ต้องมีการเขาเรียกว่ามีสติมีสมาธิ นะครับทำบุญสุนทานกรกฎาคมก็เป็นเดือนที่สำคัญทางศาสนา นะครับ มีความสำคัญทางศาสนาหลายเรียกว่ามี หลายอย่างฉะนั้นก็ถือโอกาสทำบุญสุนทานไม่ว่าจะไปทำบุญที่วัดทำบุญที่โรงพยาบาล ทำบุญในส่วนที่ท่านเนี่ย มีความเรียกว่าพึงพอใจหรือมีจริตที่ตรงกันกับรสนิยมในการเรียกว่าทำบุญสุนทานบางคนอาจจะทำบุญกับ หมาแมวทำบุญกับอะไรต่างๆนานาได้นะครับนะลัคนาราศีสิงห์เป็นราศีที่มีสัญลักษณ์เป็นสัตว์สี่เท้าด้วยเห็นไหมก็เรียกว่าเข้าทางดีเหมือนกันนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะ อ่ะต้องไม่ต้องกลัวหรอกดาวเกตเนี่ยเรียกว่าบางทีอาจจะมีเรื่องของ คู่ที่ดีก็ได้เพราะว่าดาวคู่ครองคือพระราหูพระราหูอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะ อยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วอยู่ภพสุภะคู่ครองพาไปสู่ความสำเร็จคู่ครองพาไปสู่ความเจริญก้าวหน้าแถมดาวเจ้าเรือนสุภะคือพระอังคารก็เป็นเกษตรเสียด้วยนะครับมีความมั่นคงนะถือว่าดีดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะดีทั้งสองเรือนแล้วตำแหน่งเกษตราธิบดีก็แสดงว่ามั่นคงมั่นคงในเรื่องของหลักทรัพย์บ้านช่อง มั่นคงในเรื่องของความเจริญความก้าวหน้าดาวอังคารโคจรเข้ามาตั้งแต่ 26 มิถุนายนแล้วนะครับ ดาวพฤหัสตกมรณะไม่ต้องกลัวนะ มรณะอริเนี่ยมันเป็นเกษตรเนี่ยไอความเสียหายเนี่ยมันจบนะครับอริเป็นเกษตรก็แสดงว่าเอาชนะอุปสรรคนะ มรณะ นะเจ็บป่วยก็หายได้นะครับถือเป็นการดีนะวินาศเป็นเกษตรก็คือดาวพระจันทร์เนี่ยนะแต่พระจันทร์เนี่ยเขาเรียกว่า แป๊บๆย้ายไง2 วันครึ่งย้าย2 วันครึ่งย้ายก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับดังนั้นก็เรื่องพระจันทร์เนี่ย มันต้องดูเขาเรียกว่าใช้อีกตำราหนึ่งใช้ศาสตร์ที่มันเป็นโหราศาสตร์การดูฤกษ์ชั้นสูงเนี่ยเข้ามาด้วยมันถึงจะอ่านได้ลึกละเอียดแต่เราไม่สามารถดูได้เพราะว่าอันนี้มันคือภาพรวมนะครับอันนี้มันคือภาพรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นล้านล้านคนเป็น10 ล้านคนนะครับมันต้องดูจังหวะเขาเรียกว่าเกิดฤกษ์อะไรลักษณะนี้นะครับอ่ะทีนี้ ภาพรวมถือว่าโอเคดาวเรียงตัวกันสวยสังเกตดูดีๆนะครับดาวจะเรียงตัวกันเนี่ยนะติดต่อกันทุกราศีเลยเนี่ย7 ราศี8 ราศีเลยนะถือว่าสวยงามอย่างนี้เขาเรียกว่าดวง จันตรีนะครับแล้วก็มีลัคนานำพลซะด้วยนะถือว่าสวยงามช่วงนี้ลัคนาราศีสิงห์จะมีโอกาสได้เป็นผู้นำช่วงนี้ลัคนาราศีสิงห์จะได้มีโอกาสที่คิดอ่านทำอะไรมุ่งมั่นไปข้างหน้า ถอยไม่ได้นะครับช่วงนี้กรกฎาคมใครคิดอ่านวางแผนทำงานเปลี่ยนแปลงพัฒนาตนเองใดๆพลาดไม่ได้นะครับต้องเริ่มตั้งแต่เดือนนี้เลยนะครับนะทิศทางดวงดาวมันบอกเหตุ ส่วนตัวท่านเองนั้นไซ ต้องดำเนินชีวิตให้เป็นไป ในสิ่งที่ดี นะดาวดีมันก็ส่งเสริมให้สิ่งที่เราคิดที่เราฝันดี ดาวถ้ามันจะเสียนะครับตัวเราเดินไปข้างหน้า นะอาจจะช้าหน่อยแต่ยังไงความสำเร็จมันเกิดจากตัวเราเองทั้งนั้นนะครับ นะแล้วก็ เรื่องสุขภาพถือว่าโอเคนะดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยเป็นเกษตรเนี่ยเขาแปลว่าความเจ็บป่วยความอะไรเนี่ยมันจบสิ้นนะมันบรรเทาเบาบางมันเขาเรียกว่ามันจะโอเคสุขภาพก็จะแข็งแรงด้วยความที่ดาวมรณะเป็นเกษตรนะมันไม่ได้เสียเหมือนชื่อเรือนนะพอมันเป็นเกษตรปุ๊บมันดีเลย นะทีนี้สุขภาพในช่วงนี้ก็อย่างที่บอกครับโรคภัยไข้เจ็บก็ยังมาอีกนะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์ขาวละออไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็นี่นะครับ ยาแคปซูลนะครับสกัดฟ้าทลายโจร ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวเลือกที่ดีในช่วงนี้นะครับตัวเลือกที่ดีในช่วงนี้เลยนะสามารถ รับประทานได้โดยที่เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ต้องรอให้ โรคภัยไข้เจ็บมาก่อนนะครับก็คือกินเขาเรียกว่ารับทานยาเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าให้เขาเรียกว่ากันไว้ก่อนกันไว้ดีกว่าแก้นะครับแต่ในปริมาณที่เหมาะสมซึ่งก็สามารถไปศึกษาได้ในสลากยานั่นเองนะครับยังไงต้องฝากผลิตภัณฑ์ขาวละออนะครับจากบริษัทขาวละออเภสัชไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะ ทิศทางโอเคดวงดีเยี่ยมเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยแต่มันต้องไปข้างหน้าครับลุยไปข้างหน้าสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่านครับสวัสดีครับ